หลังคาวัดท่ากา ร้องเอิง
พ่อพ่อ
กลาย
พ่อ
ว่าซองอะไร
พ่อครับ
อะไร
พ่อร้องผิดแล้วครับ
เป็นยังไง
ก็คุณแม่
เป็นแม่ดวงแก้ว
คุณแม่ดวงแก้วเขาเจ็บท้อง ขอให้พ่อรักพ่อบนรักขอให้พ่อไปตามหมอตำแย แล้วพ่อผ่าไปร้องอะไรดาวลูกเป็ดลูกไก่ พระธุดงค์ลงกฎไปปักกฎ เราไม่ไปตามหมอให้เขาแล้วครับ
อามาอยุธยาแล้วอดคิดถึงหลวงพ่อพรพิรมไม่ได้ แต่ที่จริงพ่อไม่ผิดหรอก
ไม่ผิดยังไงล่ะครับ
ถามไอ้ละนาดเอกเลยถามคุณพิชิตดิว่ามันตีเพลงอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้คุณพิชิตตีเพลงอะไรครับผม
ถาม ฮะ
คุณพิชิตบอกตีดาวลูกไก่ครับ
แล้วมือตะพรตีเพลงอะไร
ตีเพลงดาวลูกไก่ครับ
แล้วตะพรบ้านพ่องตีดาวลูกไก่ได้เหรอ มีแต่ระนาดเขาตีได้ มาตีผิดต้องตีใหม่ปะโตก็มาตีแต่นั่นเองแต่นั่นเองแต่นั่นเอง ตีงี้ดิ เดี๋ยวกูให้บัวบานตีแทน บัวหลวงบัวหลวง ตีงี้เลย วันที่7 มีนาว่างเปล่าลูกจองไว้เลยทั้งแกวงทั้งไปพาดเองนะ
ไปไหนพ่อ
ไปฉลองกระไดงานบ้านพ่อเฮ้ยวันเกิดพ่อ
วันเกิดพ่อไวยพจน์
บวชนาคหมู่เก้านาค เมื่อกี้บางนามบัตรมาแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน
อ๋อ ครับ
ได้ฟังสำเนียงเสียงเมียร้อง เจ้าเจ็บท้องกันเลย จึงร้อง อยู่ไกลๆเจ้าเจ็บตรงไหนกันนี้ จะให้พี่ไป ตามหมอ แม่คุณจงรอพี่ก่อน พี่ไปไม่นานเดียวจะย้อนเนิน ให้คอยกันก่อนที่นี่ แถวย่านบ้านนี้นี่นอ มีบ้านแม่หมอบ้างไหม อยู่ไกลหรือไกล บอกด้วย นึกว่าช่วย ผมที ถ้าหากแถวนี้ไม่มีหมอ ท่านโปรดจงรอตัวฉัน หันไปเลยหันไปเลยหิวหันไปเลยว่าเองจะได้ร้องกันอีกนาน
เนี่ย
ถ้าหากแถวนี้ไม่ หมอ ท่านโปรดจงรอตัวฉัน จะไปสุพรรณตามหมอมา ให้ท่านคอยท่าอยู่ที่นี่ แต่จะไป อย่างไร หนทางมันไกล เหลือเกิ
แหม
น
หล่อนเสียงน่าดูใช่
โอ้โหมาจากเยอรมันเลยลูกเอ้ยสาธุลูก แต่จะไป อย่างไร หนทางมันไกล เหลือเกินผมขาดงอสะเหลือเกินน้องเงินทางไกลเหลือเกินวันนี้ผมต้องมานั่งใจ จอจด เงินซื้อน้ำมันเติมรถ ยังไม่มี